โอ้โหทุกคนโอ้โหทุกคนไซส์จระเข้ครับ โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โห ไม่นึกว่าตัวนี้จะกัดนี่ครับกัดกบยางคิวเดสเซตวันสีทองไปนะครับ ไปวันนี้ไปตีปลาช่อนกันทุกคน ไปดูครับ เราเอารองเท้าบูทด้วยครับ นี่เผื่อจะลุยหมาย รองเท้าบูทยาวครับบูทเอี้ยมครับตัวนี้ ใส่ในกระตะกร้าไปก่อน เผื่อมันจะต้องลุย รองเท้า ไปครับนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปหมายไหนวันนี้ไป นี่ ถึงแล้วนะครับ เอารองเท้าไว้ ในใต้เบาะรถก่อน เดี๋ยวเราจะลุยกันทุกคน เรามาใส่รองเท้าบูท เพื่อจะลุยน้ำกันครับวันนี้ นี่ก็เป็นชุดของเรานะวันนี้ ลุยน้ำครับนี่ ชุดรองเท้าบูทเป็นเอี้ยมนะ สูงมาก เดี๋ยวยังไงไปดูกันทุกคน ว่า จะมีตัว ให้นานาได้เห็นกันไหมครับวันนี้ไปครับ ไป เดินลุยกันดีกว่าครับ นี่ก็เป็นหมายอะไรไม่รู้นะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ แต่ตรงนี้มันเป็นโคลนครับ แล้วก็ลึก เพียงหัวเข่าได้นี่ครับนะ ต้องเดินลุยครับหมายนี้ โคลนเพียงหัวเข่าอ่ะทุกคน มันโอ้โหเดินลำบากครับ ต้องลุย หาตัว ยากครับกว่าจะได้แต่ละตัวนะที่นี่นะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะตามมากัดเลยครับ ไม่รู้จะกัดหรือเปล่านะ ไม่กัดครับ คนหลุมนี้ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างนะ ลองดูก่อน เหนื่อยมาก เดินลุยแบบนี้ โคตรเขี้ยวจริงๆป่าที่นี่ สองหลุมนี้แทบจะไม่มีตัวเลย ไม่มีอาการเลยครับ แดดก็ร้อนเดินลุยก็เหนื่อย โอ้โหไม่มีอาการเลย โคตรจะเขี้ยวจริงๆแต่มีปลาจิ๊บอยู่นะทุกคน โอ้เหนื่อยมาก เดี๋ยวไปหาร่องต่อไปกัน ตรงนี้ล่ะ ตาลมอีก ร่องนี้ล่ะ อุ้ยอะไรวะ กัดแล้วทุกคน แต่กัดไม่โดน นอนกัดไม่โดนครับนอนกัดไม่โดน ไม่กัดปลาอะไรวะ หรือว่าปลาช่อนเนี่ยแต่มันเขี้ยว เฮ้ยมันมีตัวว่ะ ขึ้นไพลน้ำเลยครับ ไปอีกทีนึง จะกัดไหม แม่งไม่ตามว่ะ เนี่ยแล้วลมแรงด้วยตรงนี้ ตียากนี่ โอ้โห ตียากนี่ โอ้โห โดนทุกคน โดน ไซส์จระเข้ครับ โอ้โห ไซส์จระเข้เลยครับ โอ้โหทุกคนโอ้โหทุกคน ใหญ่มาก โอ้โห ไม่นึกว่าตัวนี้จะกัด โอ้โห นึกแล้วว่ามันต้องมีตัวบ้างแหละ โอ้ยทำอะไรไม่ถูกเลย นี่ โอ้โห นี่ทุกคน น่าจะมีโล 3-4 นะ โอ้ยใหญ่มาก โอ้ยกว่าจะหาเจอทุกคน เดินกันเหนื่อยเลยเนี่ยคุ้มแล้ววันนี้ที่เหนื่อยโอ้ย ทุกคน นี่ครับกัดกบยางคิวเดสเซตวันสีทองไปนะครับนี่ โอ้โห เต็มคอเลยไซส์ นี่ฮัดมา กับคัน ไดว่าทาทูรา XT นะ นี่แล้วก็รอกซีเลียน SVTW ปี 2021 สาย BE 2 นะ โอ้ โคตรคุ้มทุกคน คุ้มเลยที่เหนื่อยวันนี้ นะบอกไม่ถูกเลยได้ตัวนี้มา โอ้ยคือแบบทำอะไรไม่ถูกเลย เดี๋ยวยังไง ไปลองหาแต้มต่อไปกันดูนะทุกคนไป ทุกคนมาดูกันต่อนะ ว่าจะมีตัวอีกหรือเปล่านะตรงนี้นะ เหมือนมีมันจับลูกปลาอยู่อีกนะทุกคน ลองดูนี่ มันมีตัวไหมมีตัววะ มีอีกหรือเปล่า มีไหมโอ้โห กัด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  กัด โอ้ยกัดไม่โดนครับ ต้องโดนว่ะ อุ้ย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  อุ้ย มีอาการแต่ไม่ซ้ำครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีดูนะ ลองใช้เป็นสีน้ำตาลดู เผื่อปลามันจะระแวงครับ กัดอีกแล้วครับทุกคน แต่ไม่โดนครับ ยังตามอยู่ครับ โอ้โห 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 แม่ง มันกัดแบบรู้มากอะทุกคน กัดปล่อยกัดปล่อยเลยอะ โอ้โห เฮ้ย รู้มากจัด นี่จากที่ซ้ำตัวนี้มาหลายไม้ครับนะ ไม่ มันมีอาการอยู่แต่มันไม่กัดนะ มันไล่บ้างตุบตับตุบตับบ้างนะจากที่กัดเมื่อกี้ตุ้มตั้มตุ้ม บ่อยครับ กัดทีแรกผมรู้สึกว่ามันปล่อยปุ๊บแล้วก็จึ๊กจึ๊กมาอีกทีหนึ่งกัดปุ๊บทีหนึ่งทีหนึ่ง เหมือนมันจะลากอะทุกคนแต่มันปล่อยอีก ยังก็เสียดายเลยไซส์สวยด้วยทุกคนประมาณ4 ขีด 5 ขีดอะตัวนั้น หรือว่ามีครึ่งกิโลนิดๆอะนะ นี่ เดี๋ยวไปดู ร่องด้านในอีกร่องหนึ่งนะมันมียาวไปฝั่งโน้นอ่ะคน ลองดูช่องนี้ครับ ช่องทางน้ำผ่าน เราจะมีตัวหรือเปล่า นี่จากที่ตื้อมาหลายไม้ เป็นชั่วโมงอะทุกคนตื้ออยู่แต่ไม่กัดครับ มีแค่ไล่ไล่ไล่มานะได้ตัวนี้มาตัวเดียวครับนะ โอเคยังไงฝากไว้ด้วยครับวันนี้กบยางคิวเดเซตวัน